สวัสดีทักทายวันเสาร์จ้าเพื่อนๆ แดดแจ่มๆนะคะเพื่อนๆแต่ลมหนาวก็ยังพัดเย็นสบายอยู่จ้าเพื่อนๆยังหนาวอยู่นะคะ ที่บ้านเพื่อนๆยังหนาวไหมเมื่อคืนนี้ก็หนาวจ้ะเขาบอกว่าพายุเข้านะคะ วันนี้เอามีสินค้ามาแนะนำนะคะเพื่อนๆ เป็น บัลโลเซ่จ้ะบำรุงผิวขาวลดฝ้ากระสิวจ้ะเพื่อนๆ อันนี้เป็นวีต้าดีจ้ะ บำรุงดวงตาเกี่ยวกับต้อลมต้อเนื้อต้อกระจกเกี่ยวกับการแพ้แสงนะคะ แล้วก็อันนี้เป็น อีมัวเจลลี่จ้ะเพื่อนๆ เออ เสริมสร้างภูมิคุ้มกันจ้ะเพื่อนๆ อันนี้เป็นไฟเบอร์ อันนี้เป็นไฟเบอร์นะคะเพื่อนๆ เป็นไฟเบอร์ ไฟเบอร์ตัวนี้ฟรีนะคะเพื่อนๆหนึ่งกล่องเท่ากับสองซองในหนึ่งซองเท่ากับผักแล้วก็ผลไม้ล้วนๆเลยนะคะเพื่อนๆหนึ่งกิโล เออทานก่อนนอนจ้ะเพื่อนๆ เช้ามาถ่ายออกหมดเลย เพื่อนๆทานอะไรเข้าไป เช้ามาถ่ายออกหมดเลยนะคะเพื่อนๆ ไฟเบอร์ตัวนี้ช่วยดีท็อกซ์ลำไส้ล้างลำไส้ช่วยขับของเสียช่วยทำให้ลำไส้ของเราสะอาดห่างไกลจากมะเร็งลำไส้นะคะเพื่อนๆ เออเพื่อนๆสามารถไปหาโหลดแอปแล้วก็เข้าไปรับเซตทดลองได้นะคะ เพื่อนๆมีปัญหาในระบบขับถ่ายสามวันสี่วันถ่ายทีหรือไม่เคยดีท็อกซ์ลำไส้ล้างลำไส้เลย เพื่อนๆ เข้าไปรับ เซตทดลองเข้ามาทานได้นะคะแอปก็โหลดฟรีสมัครฟรีรับเซตทดลองฟรีรับคูปองช็อปฟรีอีกสามร้อยนะคะเพื่อนๆ